การฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสซิลิฟิวเจอร์ค่ะเอ้ย สวัสดีค่ะคุณจุ้ย
สวัสดีครับ
<laughs> คิดว่าตัวเองพูดผิดอ๋อโอเค effective หนึ่งกันยาตายแล้วพี่ม่อนอ่ะประมาณนี้ มา มาเจอคุณจุ้ยอ่า ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เชิญค่ะ
สำหรับ เอ่อ เอส ห้าสิบ
ได้อยู่
ใน Time Frame Daily ก่อนละกันนะครับ Time Frame Daily นะครับ ก็ยังคงอยู่ฝั่ง short นะฮะ Stop Loss อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ จุดครับผม
ตอบไกลอยู่เนาะอืม
ครับผม
นักทุนสังเกตดูคำว่าไกลของพี่ม่อนน่ะ มันจะยิงระยะอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าใกล้เมื่อไหร่จะเสียวเว้ย อ่ะ ยังไกลอยู่ค่ะ แปดสองสี่ค่ะ
ครับผม
โอ
ครับ
เค นั่นก็คือค่ะ
ส่วน
เออพี่จุ้ยค่ะ
Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับผม
หนึ่งชั่วโมง จุดโดนจุด stop แล้วใช่ไหมหนึ่ง ชั่วโมงเชิญค่ะ
Time Frame หนึ่งชั่วโมงโดน stop นะครับ ก็ ก็ทำอะไรต่อ wait and see หรือ หรือ หรือถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ฉันจะเล่นเก็บ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง
อืม
ด้วยนะฮะ ฉันเป็นสาย aggressive ฉันอยู่นิ่ง ๆ ไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ เนื่องจากว่าขา short เนี่ยโดน stop แล้วมันก็มีลักษณะของการ เอ่อยกฐานในการเล่นขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเทรดเล่นสั้นเนี่ยก็อยู่ฝั่ง long
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ stop loss ให้อยู่ที่ แปดศูนย์หก นะครับ
อืม
ส่วนสาย trading แปด แปดศูนย์หก แปดศูนย์แปด คือโซนแนวรับ แนวต้าน แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งหก อ่า ขา long ก็เน้นเทรดเล่นสั้นๆ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับ
อ่ะโอเค ได้เลย <coughs> เออ แล้ว ดี ดับเบิลยู ของคุณจุ้ยเมื่อตอนวันจันทร์ใช่ไหมหรือวันไหนแบบตัว option เชิญค่ะ
ตัว option option ของเราเป็น long put นะครับ
ค่ะ
เอ๊ strike ไหนเอ่ย
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ด ที่หกหนึ่งหกจุดหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยปรับตัวลดลงมานะครับ ค่าพรีเมียมอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดหก
สี่สี่จุดหก
สี่จุดหก เนื่องจากว่า เอ่อ ในภาพระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ เจ้าตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมัน rebound ขึ้นมานะครับ ราคา put เนี่ยก็เลยเป็นลักษณะของการ
ลดลง
เอ่อ ย่อตัวนะครับ อ่า อันนี้เราดูภาพของเจ้าตัว put เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะฮะ อ่า นี่คือในแง่ของ ของราคา ช่วงแรกๆนะมีลักษณะของการดีดขึ้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการย่อลงมา อีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่ทำให้ย่อลงมาก็คือในเรื่องของ โบรไทด้วยแหละนะครับ โบรไทเนี่ยมัน มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะรอบนี้
อืม
มันวกหัวกลับลงมาแบบนี้ครับ นี่ฮะ มันแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้การ long put ของเรารอบนี้มันเสียเปรียบในเรื่องของ time decay ด้วยนะครับ
อืม
แต่ก็ยังถือนะฮะ ยังถือครับ
ค่ะอ่ะได้สวัสดี ดับเบิลยู แล้วฮะ
ส่วนดี
<coughs>
ดับเบิลยู
อืมอืม เอส ห้าศูนย์สี่หนึ่ง พี สองห้าหนึ่งสองสี่
สิบ พุทตัว C ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เซตห้าสิบสี่หนึ่ง พี สองห้าหนึ่งสอง C โอ้แต่มันมันเป็นเสาร์อาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์ผมว่าไม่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 ควรถือนะ
อืม เอาไงคะอืม อืมอืม
ออกมาก่อนก็ได้ครับ ออกมาก่อนก็ได้ เพราะว่าที่ผมให้ดูภาพเมื่อสักครู่นี้ volatile ของเจ้าตัว underlying คือ เซ็ตห้าสิบเนี่ยมันมันแนวโน้มมันลดลงด้วยเหมือนกัน
อืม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  ค่ะ
ครับผม
อืมอ่ะก็ลองดูนะคะนักลงทุนหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมพี่พี่จุ๋ย
ครับ ครับผม
โอเคอ่ะก็ออกมาก่อนนะฮะสำหรับตัว ดี ดับเบิลยู นั่นเองนะฮะในส่วนของตัวอื่นในตอนนี้แหละฮะคุณจุ้ยออกตอนนี้หรือออกตอนเย็นฮะ
ออกตอนเย็นก็ได้ครับผม
อืมเผื่อได้ราคาดีนะอืม
ใช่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 
อ่าลงทุนที่ตามมาโอเคอ่ะหมดแล้วมีคำถามอื่นอ๋อหุ้นของคุณจุ้ยที่ตามอยู่มีบางจากพาวเวอร์กับบ้านปูพาวเวอร์ใช่ไหมฮะสองตัวนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ครับผม เอ่อบางจาก Power บี ซี พี จี นะครับ ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่แปดบาทสิบห้า
ค่ะ
แปดบาทสิบห้า ก็ณช่วง เอ่อ ช่วงระยะนี้นะเป็นช่วงในลักษณะของการย่อตัวลงมา แต่ว่ารุ่มเบาๆอ่ะก็ยังได้ลุ้นอยู่สำหรับ บี ซี พี จี โดยนะครับมีจุด stop loss อยู่ที่หกบาทสี่สิบ
อ่าลึกเหมือนกันเนาะอ่าตัวนี้
หกบาทสี่สิบ
อืม
แล้วก็บ้านปู power บ้านปู power ทรงทรงออกข้าง
เวอร์
ออกข้างแบบนี้ก็ได้ลุ้นนะ เอ่อ stop บ้านปู power เจ็ดบาทสี่สิบ
ค่ะ
Stop loss
อืม
อีกหนึ่งตัวเนี่ย
อืม
อืม ผมว่า บี แอล เอ ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ
หุ้นประกันกรุงเทพประกันเนาะกรุงเทพประกันชีวิต บี แอล เอ
อืม ผมว่า บี แอล เอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในแต่ละ time frame ก่อน
สัปดาห์นี้นะ มีอีกตัวหนึ่งที่คุณจุ้ยเอามาให้ฝากนักลงทุนรุ่น บี แอล เอ เนาะ
อืม
หุ้น บี
แต่เดี๋ยวอาจจะรอดูชุดที่เขาย่อลงมาก่อนละกัน อันนี้คือจับตาเฉยๆนะครับ
โอเคจับตา
จับตาดูก่อน เพราะว่า เพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ย ในแง่ของ time frame monthly เนี่ยมันอยู่โซนล่าง อืม มันอยู่โซนล่าง แล้วก็ใน
อืม
time frame weekly นะก็อยู่โซนล่าง แต่ว่ามีลักษณะของการเบรก สิบเจ็ดหกศูนย์ ขึ้นมาแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญของรอบนี้นะครับ อ่า อยากให้เฝ้าติดตามดูนะฮะ บี แอล เอ
ค่ะอืม
คือในแง่ของ ในแง่ของ เอ่อ ราคาเนี่ย ผมชอบตรงจังหวะเนี้ยที่มันมีลักษณะของการหลุดแนวรับ คือทำ lower low อะ แต่ว่ามีลักษณะของการดีดกลับขึ้นไปแบบ V shape เลย
ค่ะ
อืม ส่วนใน time frame daily เนี่ยเขาขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว
โอ้
ขึ้นมาโอ้โห
ยาวนาน
ตั้งเดือนกว่า เดือนกว่า ทีนี้เป็นชุด ชุดย่อของเขานะเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะย่อแล้วไปหยุดที่ตรงไหน
อืม
ครับ
อืมโอเคค่ะ บี แอล เอ เนาะได้เลยโอ้มีนักลงทุนถามอาจารย์ที่ เจ เอ็ม ที ค่ะ
เจ เอ็ม ที
อืม
เจ เอ็ม ที ก็เป็นลักษณะของการโฮครับผม
อืม
อืม เจ เอ็ม ที ก็เป็นลักษณะการถือ ส่วน stop loss อยู่ที่ สิบบาทสี่สิบ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ถือต่อนะฮะ
ครับ
อืมอีกท่านหนึ่งถามหุ้นเอ่อ ไอ อาร์ พี ซี น่าจะถัวไหมคะทุนสองบาทห้าสิบ
อืม ก็น่าสนใจครับ น่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
ถัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันเปิดดูต้องต้องถัวแบบไหนยังไงฮะถัวตอนยืนหรือถัวตอนย่อฮะ
คืออย่างนี้ครับผมให้ดู ให้ ให้ดูภาพใหญ่ Time Frame Weekly มันอยู่โซนล่างมาก ๆ เลย
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่า เอ่อ ชุดที่ดาวลงมาเนี่ย volume มันบางมากเหมือนกันนะฮะ แล้ว volume มันเพิ่งมาโผล่ตอนช่วงที่มันจังหวะมันกำลังเบรกขึ้น
ค่ะ
นะครับ อ่ะ ถ้ามองในแง่ของราคานะครับ ล้วนๆเนี่ย ก็ถือว่าน่าสนใจสังเกตนะฮะ สังเกตชุดย่อชุดนี้ volume เบา
อืม
ชุด break volume ขึ้น ชุด break volume ขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่าอาการย่อของเขาเนี่ยมันจะย่อได้สักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเอาลองดูก่อน
เวลาดูยอดดู time frame อะไรอะเวลาย่อ
Daily ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมลองลองดู แถวแถว แถวแถวหนึ่งบาท
อืม
แถวแถวหนึ่งบาท โซนแนวรับครับผม
ค่ะถ้าย่อนะอืมได้เลย พี ที ที จี ซี ก็หนึ่งฮะอยู่ในหมวดเดียวกัน
พี ที ที จี ซี พี ที ที จี ซี ก็โอ้โหต้องบอกว่าโหดมาก
อืม
ใน Time Frame Weekly ก็
อืม
ยังอยู่โซนล่างครับ ก็ยังโอเคอยู่ดูดีอยู่ แต่ในภาพระยะสั้นๆเนี่ยมันมันมีประเด็นในเรื่องของ น่าจะเกาหลีหรือเปล่าฮะ ที่
ค่ะค่ะที่ลดกำลังการผลิต
เออลดกำลังการผลิต มันก็เลยทำให้ของเราเนี่ยโอ้โหบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ
กลุ่มนี้ อืม
ทีนี้เนี่ย เอ่อผมสังเกตชุดนี้แล้วกัน ชุดที่มันย่อลงมา แล้วก็แล้วก็โดน stop แล้วด้วยนะ
อืม
อ่า พี ที จี ซี เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งที่ที่เราเฝ้าติดตามกันมานาน แล้วก็ล่าสุดก็โดน stop ไป
อืมอืม
แล้วเราก็บอกว่าขอกลับมาติดตามใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือ
อืม
เมื่อวานนี้ ขอกลับคุณสลัดฉันทิ้งฉันไม่ยอมนะฮะ ขอกลับไปครั้งหนึ่ง แล้วสังเกตว่า โอ้โห volume แน่นๆใช่ใช่ใช่เอ่อก็ก็ก็ถือนะฮะ
แท่งมันเริ่มอืม
stop อาจจะลึกนิดนึงยี่สิบสองหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ครับ
โอ้นักทุนบอกว่ามีทุนอยู่สามสิบสองจุดห้าถือมานานรอต่อไปได้ไหมคะ
ใช่ครับ รอครับ รอครับ
อืม
ถือต่อไปครับ
ค่ะ โอเคอ่ะดิโต้ทุนสิบห้าบาทเริ่มมาหุ้นตัวนี้มีคนแนะนำเยอะในวงการหุ้นตอนนี้นะดิโต้
ดิโต้ก็ก็โอเคอยู่นะฮะ อ่าดู weekly ก่อนแล้วกัน
ทุนสิบห้าบาท ทุนสิบห้าบาท
ทุนสิบห้าบาทก็ต้องถือฮะ นี่เตรียมจะเบรกเอ่อสิบสามสิบสามหนึ่งศูนย์เบรกไปยัง
อืม อืม
เมื่อ week ที่แล้วปิดสิบสองหกศูนย์ยังไม่ break week นี้ได้ลุ้น
ค่ะ อืม
นะฮะ ขอราคาปิดสวยๆหน่อย ปิดเหนือสิบเอ่อสิบสามหนึ่งศูนย์นะครับ
อืม
และถ้าเราดูภาพชุดล่าสุดเนี่ย จังหวะที่แท่งแท่งเอาแท่งที่แบบดูแล้วแบบมีนัยยะนะฮะ
เออ อืม
นี่ชุดนี้ volume ขึ้น แล้วชุดที่ sideway down volume เบา
อืม
แล้วชุด แล้วเราก็จะหาแนวต้านเขาได้ และชุดที่กำลังเบรกแนวต้านเนี่ย volume เริ่มเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ time frame weekly ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ก็ถือว่าสวยนะ
ก็
สวยสวยสวย
อืมค่ะ สวยสวยสวยนะฮะดิโตเพราะมีพี่ก๊อฟก็แนะนำนะเท่าที่พี่ดูอ่ะอืม
สวยครับ สวยครับ
อ่ะสวยดิโตเป็นหุ้นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะนักทุนต่อไปอ่ะหมดแล้วแหละจุ้ยเดี๋ยวเราตามกันต่อนะฮะคุณจุ้ยในเรื่องราวของตลาดในตอนนี้อ๋อเขาบอกศรีตรังทุนสิบสองบาทจุดสี่อ่ะอ่ะนักทุนบอก
สีตัง อาจจะต้อง ทุนเท่าไหร่นะฮะ
สิบสองบาทสิบจุดสี่
ถือครับ ถือครับ ราคานี้ก็ถือว่าอยู่โซนต่ำมากครับผม
อืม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 
ถือครับผม
ได้ค่ะอ่ะ
คือ มันมันมีความเป็นไปได้ว่า ไอ้เจ้าตัวเงินเยนอ่ะ มีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้รอบนี้
ค่ะ
อ่า พอเงินเยนอ่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้ราคายางมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
อ่า ผมว่า ผมว่าได้ลุ้น อาจจะต้องทนหน่อย
ค่ะการบินไทยจะขอทัวร์ได้ไหมติดสิบเจ็ดจุดห้า
โอ้โห
ทำเพลงอะไรคะพี่จุ๋ย
time frame หนึ่งชั่วโมงครับ ถัวเหรอฮะ
อืม ค่ะ
เอาอย่างนี้ ถ้าถ้าจะถัวนะ อาจจะต้องมีเงื่อนไขนิดนึง เงื่อนเงื่อนไขก็คือว่า เขาจะมีจุด stop loss ผมหาจุด stop loss ก่อน อ่า stop สิบสองบาท
อืม
นี่คือจุด stop loss สิบสองบาท ส่วนจุดที่ที่จะตามอีกทีคือ สิบสี่หนึ่งศูนย์
ค่ะ
สิบสี่หนึ่งศูนย์ คือ สิบสี่หนึ่งศูนย์น่ะ ถ้าถ้าเบรกขึ้นไปอ่ะ มันก็จะดูดี คือดูดูดีขึ้นใน time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ประเด็นก็คือ ถ้ามันหลุด สิบสอง เนี่ย ก็ลุ้นต่อไม่ไหวนะ
อืม
แต่ถ้าเราดูแท่งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห แท่งปิดเขียว แถม volume ขึ้นด้วย ถ้าคุณบอกว่าอยากถัว แล้วต้องการที่จะลุ้น เขาจะมีแนวต้านแถว สิบสี่หนึ่งศูนย์ ผมไม่รู้ว่าพอถึง สิบสี่หนึ่งศูนย์ แล้ว แล้วโดยภาพรวมแล้วโอเคหรือไม่ ถ้าโอเค ทยอยขายแถว สิบสี่หนึ่งศูนย์
อืม
ทยอยขายสักครึ่งหนึ่ง แล้วลุ้นให้มันเบรกขึ้นไปได้ก็ถือต่อ แต่ในทางกลับกัน ถ้าสมมุติว่าบังเอิญ
ถ้าหลุดสิบสองหนี
มัน rebound แล้วมันไปไม่พ้น สิบสี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็หลุด
อืม
หลุด สิบสอง บาทอ่ะ แปลว่าเราขาดทุนทุกไม้เลยนะ
อืม ค่ะบวกสิบจุดนะ
มันเป็นแบบนี้ครับ เงื่อนไข
อ่ะอ่ะ
เอาหรือเปล่า
เอาไปแล้ว
ครับ
อืม ได้เลยอ่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่จุ้ยขอบคุณมากเลย เดี๋ยวตามพี่จุ้ยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของฟิวเจอร์นะคะ เอส ห้าสิบ Series U นะคะ ก็ stop loss ในส่วน time frame day ก็ข้างบนสูงมากเลย